ขบวนแห่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นการแห่เงินจำนวน 3,900,000 บาท มาจากไฮโซฟาร์มของเสี่ยหน่อยโคราชครับ มายังเปี่ยมชัยฟาร์ม ควายงามอุบลรัตน์ เพื่อมาสู่ขอรับขวัญเจ้าบุญเติม ควายหนุ่มรูปหล่อ สังกัดปิยรัตน์ฟาร์มของเสี่ยเก๋ชัยนาท กับเปี่ยมชัยฟาร์มของเสี่ยโซ่ขอนแก่นครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะ ถึงเขาผาสุเมรุ ผู้ใดเห็นก็อยากได้ เจ้าบุญเติมโตเจ้าใหญ่เพียงตา ยาวเป็นวาหลังบ่แอน ไถนาแก่นเขาแห่งงาม ไถนาทำและนาโก เจ้าถืกโศกกาสอนคนล้วนสอนอย่างอาจ เจ้าสลาดไถนาดี บ่เคยตีตามห้องไปตามป้องบ่สับสน เพราะเป็นคนเจ้าองอาจเอาใส่ขาดบ่มีถอย ย่างตามห้อยห่วงไปล้อมล้อมตำนามีปูปลา อยู่ดีกว่าหมู่นาทำเขากะงามแตกหน่อ นามูลพอต้นเขาสีเขียวเฮ็ดข้าวเหนียวและข้าวเจ้า พันลาวอ้าวห่วงดี ยามเมาตีฟาดต้มข้าวขึ้นคุ้มเต็มลาน เฮ็ดนานมันคูณคำพอเท่าจำว่าบ่ขาย ราคาหลาย 3,900,000 บาทถ้วน เจ้าบุญเติม เจ้าดีเลิศมาอยู่นำ ปานทองคำมาขอบัดนี้ เสี่ยปิยรัตน์ฟาร์ม เปี่ยมชัยฟาร์ม ไฮโซฟาร์ม เสี่ยน้องโคราชพร้อมไปด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ผู้เพิ่นมาตุ้มโฮม จึงได้เชิญเอาขวัญของเจ้า ให้มาเข้าอยู่ในโฮมจอมขวัญเจ้าแล้ว ข้อยจักเชิญเถิงพรหมาผู้เพิ่นขี่ม้าแก้ว มาฮอดแล้วไหว้ข้อยคูณขวัญวันนี้เยิ่งจากสู่ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เอิ้นเอาขวัญเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าลงไปเล่นหนองหานนางไอ ขวัญเจ้าไล่ตีขา ใส่สีและดาบดำแก้วเครื่องคุดและของแก้วแก้วมณีแดงบริสุทธิ์ ขอให้เป็นเครื่องคุดหางศัตรู น้ำนี้บ่แม่นน้ำสาดน้ำหลาย น้ำนี้ได้มาแต่ผู้พระเจ้าสองสียืนพันปีให้มาอาบ ก็จะอาบขี้คนให้มีอายุยืนได้ถึง 100 ก็จะอาบขี้คนแต่ละน้อยให้ได้ถ้อยตาสร้างมาเกิดหลายๆ วัวควายพ่อพันแม่ ก็จะแผ่เมตตาไปทิศาหนใดขอให้สำเร็จดังคำมักคำคะนิ่ง โอมสีสีโอมสองสองสวาโห
ทางนี้ด้วยนะครับ แบ่งปันยิ้มทางนี้ด้วยนะ
เอายกไหม ไปยกเงินมาไหม ยกเงินมาถ่ายไหม
โอเคครับ
เอาไหม เอาเงิน
ครับ
เอาต้องทำครับ
3 ล้าน 9 แสน บาทครับ จากไฮโซฟาร์มเข้าเปี่ยมชัยฟาร์มครับ ปิยรัตน์ครับ เงินก้อนนี้มอบให้กับเจ้าของคนใหม่คือปิยรัตน์กับเปี่ยมชัยฟาร์มครับ อ่ะ พี่หน่อย พี่หน่อย
รับกับ
จังใดก็ให้กูขี่ตัวแรก
พันธุกรรมควายงามครับผม
ส่งมอบให้กับไฮโซฟาร์มครับ โคราชครับ
แม่น บ่ต้องได้หยังดอก ได้เขาคือกัน
เสี่ยหน่อย สป. ครับ มาสู่ขอไปในราคา 3 ล้าน 9 แสน บาทครับ
อีกครั้งหนึ่งครับพี่
เสี่ยหน่อยไฮโซฟาร์มครับ เสี่ยหน่อยกับ สป. ครับ มาสู่ขอเจ้าบุญเติมจากเปี่ยมชัยฟาร์มกับปิยะฟาร์มครับ ในราคา 3 ล้าน 9 แสน บาทครับ ย้ายไปอยู่โคราชครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยว เอาปรบมือ ปรบมือครับ ปรบมือครับ
เอ้า บ่เซลฟี่สิผม นะ เซลฟี่
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อ อย่าฟ้าว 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 ขี่หลังบ่ได้เนาะ ขี่ได้บ่
เอาไว้บนที่เก่าก่อน ให้คน
รอติดตามน้ำเชื่อเลยครับ สำหรับเจ้าบุญเติมครับ
ครับ รอติดตามผลงานกันนะครับ
เขามียูทูบเบอร์มานะครับ หลายผู้หลายคนจากอุดรมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ บอยทีซีสองโลกครับ จากเพชรบูรณ์ครับผม
บอยนนท์โก้ครับ จากอีสานบ้านนาพาเลาะอุดรธานีครับ
โอเคครับ มันมีน้อยอีสานแอ๊บแบ๊วครับ โดยเจ้าบุญเติมเป็นลูกของแม่บุญทรงแห่งควายนาคาเฟ่ซึ่งแม่บุญทรงนั้นเป็นควายเหล่าของลุงกำนันโป๊ดอุทัยธานีและพ่อเจ้าบุญเติมคือเจ้าทองใบเขาใหญ่ดีกรีแกรนด์แชมป์12 สมัยครับ ซึ่งเสี่ยหน่อยไฮโซฟาร์มโคราชบอกว่าเห็นเจ้าบุญเติมแล้วรู้สึกชอบเพราะสายพันธุ์พ่อแม่ชัดเจนครับ
ที่เราเตรียมสินสอดมาวันนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
3.9 ล้านครับ
ครับ มาซื้อกี่ตัว
ตัวเดียวครับผม
ทำไมถึงเลือกซื้อ ควายตัวนี้ครับ
ก็หนึ่งชอบก่อนเลยครับชอบแล้วก็สายพันธุ์ ทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ชัดเจนครับ นะครับ
ซื้อไปนี้เราจะไปทำไงต่อครับ
ก็ช่วงนี้ก็ให้เสี่ยโซ่ทำเนื้อทำตัวรอไปก่อน นะครับเพื่อที่จะ ไปประกวดหรือรีดน้ำเชื้อต่อไปครับ
ครับ ควายที่เรามีราคาสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้อะฮะ ถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆก็ตัวนี้สูงที่สุดแล้วครับ 3.9 ล้านฮะตัวเดี่ยว
ๆลักษณะเด่นของตัวนี้เป็นยังไง
ก็วงเขาหน้านะครับท้ายนะครับ สวยงาม พันธุกรรมครับชัดเจน คือพ่อเป็นทองใบแม่เป็นบุญส่ง นะครับ ก็สายพันธุ์ชัดเจนครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อกับเปี่ยมชัยฟาร์ม
ก็พอดี ควายมาจากทางเปี่ยมชัยฟาร์มครับกับน้องเก๋แล้วก็เห็นครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับก็มาดูครั้งแรกก็ชอบเลยขอน้องเขาก็ ยินดีครับผม
ครับ
จีบอยู่นานไหมครับ
ก็ ประมาณสักครึ่งเดือนได้นะครับ
ปรึกษาใครไหมครับข้างๆปรึกษาไหม
ก็มีปรึกษากันบ้างครับ
มันตั้ง3 ล้านนะครับ
มันก็ทำไงได้ฮะชอบเนี่ยครับ
ส่วนด้านเสี่ยเก๋ปิยรัตน์ฟาร์มบอกว่าตอนแรกที่เห็นเจ้าบุญเติมนี่ชอบมากครับต้องไปนอนเฝ้าเขากว่าจะได้มาครับ
อันนี้ผมปิยรัตน์ฟาร์มครับผมเป็นเสี่ยวกันครับเป็นเพื่อนรักกัน
ครับ
ครับทีนี้ผมซื้อควายได้ผมก็เอาไว้ที่บ้านผมมั่งมาไว้นี่มั่งครับแต่นี่เขาชอบปั้นพ่อพันธุ์ เขาเป็นคนเลี้ยงผมก็รีดน้ำเชื้อขายครับ ผมชอบขายน้ำเชื้อครับเป็นคนขายน้ำเชื้อพ่องัวพ่อควายเนี่ยครับ ผมก็บอกเฮ้ย เราบอกเสี่ยโซ่ผมซื้อควายตรงนะผมนอนไม่หลับผม ไปเจอของเสี่ยดำมุกดาหารลูกบุญส่ง ผมก็ไปเจอผมก็นอนเฝ้ารีสอร์ทเลยผมบอกเสี่ยโซ่ผมชอบผมไปนอนเฝ้า2 วัน แต่ไปนอนเฝ้ารีสอร์ทเสี่ยดำเลย บอกเสี่ยดำผมไม่กลับผมขอควายตัวนี้ เขาบอกแบ่งให้ได้แบ่งให้เก๋ได้ราคานี้แต่เขาก็ไม่รับสายผมแล้วผมทางไลน์พิมพ์ไลน์เขาไม่รับสายผมชอบผมก็ซื้อเลยครับผมซื้อมาไว้นี่พี่มาเจอผมเอ้า พี่กล้าขอผมก็กล้าให้ครับพี่ขอแล้วกัน3.9 ล้านบอกถ้าพี่กล้าขอผมกล้าให้เดี๋ยวผมขายน้ำเชื้อให้ครับ ตัวนี้พันธุกรรมดีครับควาย story มันดีครับทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
ขึ้นมาเลยครับว่าเป็นยัง
ว่าไปยังนะว่าเจ็บอะไร
ว่าไปยังว่าไปยังว่าไปยัง
จบปื้อซื้อ
อันนี้คือเจ้า ซื้ออย่างก็คือ
เจ้าบุญเติม
บุญเติม บุญเติมนี่โอ้
ทีมงานผู้ประสานงานนะครับที่มาจาก เพื่อแถลงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานพี่น้องกันครับ
ผมยังบ่ทันได้ทายน้ำเล่า
ช่องยังก่อนช่องยังก่อนอันนี้ช่องยังก่อน
ช่องอีสานมานาพารอครับผม
อีสาน
คนโกครับ
นี่ติดตามคนเด้อพี่น้องเอา
โอเคครับ
อันนี้ช่องไหนก่อนช่องไหนก่อน
บอยทีซีสองโลกครับ
นี่บอยทีซี
นา
นาตาเอานะสิ โอ้ยเขาถ่ายซื้ออยู่เดี๋ยวถ่ายนะโอเคครับติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ งานสู่ขอเจ้าบุญเติมในครั้งนี้ บักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊วได้เห็นถึงความรัก ความสามัคคี ความเป็นครอบครัวของพี่น้องผู้เลี้ยงควายงาม ควายเงินล้านครับ ว่ามีความสนิทสนมกันทั้งครอบครัว ไปไหนไปกัน ช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้แก่กันครับ เอาไปฟ้อนมวลมวลกับขบวนแห่เงินล้านกันอีกรอบครับผม สวัสดีครับ